ไอ้เจมส์ฉันถามอะไรหน่อยดิ ทำไมชีวิตแกเนี่ยทำธุรกิจเนี่ยมันก็ดีขึ้นดีขึ้นทำอะไรก็ราบรื่น ทั้งๆที่เศรษฐกิจมันไม่ดีแบบเนี้ยแกดูอย่างฉันดิ ฉันทำอะไรแม่งก็ไม่ดีขึ้นเลยโคตรจะน่าเบื่อ
ผมต้องอธิบายแบบนี้นะครับพี่ พี่เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ผู้ชายที่รักภรรยาเชื่อฟังภรรยาเนี่ย ได้ดีทุกคนครับพี่ ผู้ชายที่ไม่ซื่อสัตย์หรือทำตัวไม่ดีกับภรรยาเนี่ย ทำอะไรก็จะไม่ราบรื่นไม่เจริญรุ่งเรืองครับ ตอนที่พี่มีปัญหาเนี่ยให้พี่ซื้อเครื่องประดับเครื่องสำอาง หรือพี่ซื้อดอกไม้ไปด้วยก็ได้นะครับเอาไปให้ภรรยาเชื่อไหมครับพี่ผมทำแค่นี้นะ ทุกอย่างราบรื่นเลยครับพี่ ผมจะแนะนำพี่แบบนี้นะครับ เวลาพี่เลิกงานเนี่ย ให้พี่กลับบ้านไปแล้วก็ทำให้ภรรยาพี่มีความสุขเดี๋ยวสักพักครับทุกอย่างจะดีแล้วก็ราบรื่นขึ้นครับ
กลับมาแล้วค่ะ
มายกลับมาแล้วเหรอ พี่ทำกับข้าวไว้ในครัวเยอะแยะไปหมดเลยนะมีแต่ของที่ไม้ชอบทั้งนั้นเลย
จริงเหรอคะ นี่พี่น่ารักอีกแล้วอะแล้วพี่ทำกับข้าวบ่อยขนาดนี้เนี่ยฝีมือพี่ก็อร่อยจะตายมากินจนอ้วนเป็นหมูหมดแล้วนะคะเนี่ย
ไม่หรอกแต่ถึงอ้วนเป็นหมูเนี่ยพี่ก็ยังรักนะ พี่ชอบเห็นตอนไม้กินเยอะๆมันดูน่ารักดี
พี่นี่ ปากหวานจริงๆนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปกินข้าวด้วยกันดีกว่าค่ะ อ้าวพี่เจมส์กลับมาแล้วเหรอคะ
ทาดา
โอ้ยสวยจังเลยค่ะ
ไม้ วันนี้เนี่ยพี่ได้โบนัสก็เลยซื้อกำไลแล้วก็ดอกไม้มาฝาก
จริงเหรอคะเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เจมส์ สวยมากเลยค่ะ ไม่ชอบมากเลยค่ะ
สำหรับภรรยาคนเก่งของพี่เนี่ย พี่ยังมีอะไรอยากให้อีกเยอะเลยนะ
พี่นี่น่ารักจริงๆเลยนะคะ ดีจริงๆเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไปลองใส่ดีกว่า สวยไหมคะ
เหมาะเลยแหละพี่นี่เลือกไม่ผิดจริงๆไม่ วันนี้พี่หยุดอ่ะเดี๋ยวพี่ดูแลลูกเองไม่ไปพักเถอะ
เอาแบบนั้นเหรอคะ แต่ว่าพี่อยู่ทั้งทีพี่ไม่พักผ่อนเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอก เนี่ยนานๆทีพี่อยากเล่นกับลูกบ้าง
ก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมายลงไปดูข้างล่างก่อนนะคะว่ามีงานบ้านอะไรให้ทำอีกไหม ขอบคุณนะคะ เอ้าแม่คะ มาได้ยังไงคะเนี่ยมานั่งก่อนสิคะ
ก็ลูกเขยที่น่ารักของแม่น่ะสิเขาบอกว่าแกคิดถึงแม่แต่ไปหาแม่ไม่ได้เพราะติดเลี้ยงลูกนี่ไม้เขาจองตั๋วเครื่องบินให้แม่เลยนะลูกแหมเขารักแกน่าดูเลยนะ
<laughs> จริงค่ะมายคิดถึงแม่มากเลยนะคะ หลายวันก่อนอะมายคิดถึงจนร้องไห้เลยละค่ะ ก็มายยังไม่เคยห่างจากแม่เลยอะพอแต่งงานมาก็ไม่ได้เจอหน้าแม่ตั้งสองปีแล้วนี่คะ
ไม้แกโตแล้วนะและแกก็เป็นแม่คนแล้วด้วยแกเนี่ยนะเออและนี่แต่เจมส์กับหลานฉันไปไหนล่ะ
อ๋อพี่เจมส์พาลูกเข้านอนไปแล้วอะค่ะวันนี้พี่เจมส์เขาหยุดแล้วเขาช่วยมายเลี้ยงลูกทั้งวันเลยนะคะมายเนี่ยได้พักทั้งวันเลยละค่ะวันนี้มายนอนเต็มที่เลยค่ะแม่
ไม่ พี่ชงน้ำขิงมาให้
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็เอาถุงน้ำร้อนประคบมาให้ด้วย
น่ารักจังเลยค่ะ พี่รู้ได้ยังไงคะเนี่ยว่ามาเป็นประจำเดือนวันนี้
ก็พี่โหลดแอปประจำเดือนมา นี่พี่จดบันทึกทุกครั้งที่ไม่เป็นเลยนะเนี่ย แล้วมันก็แจ้งเตือนขึ้นมา แอปนี่มันดีมากเลยอะมันแจ้งเตือนตรงมากเลย
น่ารักจังเลยค่ะ ทุกครั้งที่มายมองพี่ มายก็เผลอคิดบ่อยๆนะคะ ว่าถ้าเกิดชาติหน้ามีจริง มายจะหาสามีดีๆแบบพี่ได้อีกไหม
ถ้าชาติหน้ามีจริง งั้นเดี๋ยวพี่ตามไปเป็นสามีใหม่อีกรอบ <laughs> นี่ถ้าพี่เป็นประจำเดือนแทนได้เนี่ย พี่เป็นแทนแล้วเนี่ย พี่ไม่อยากให้มายต้องเจ็บปวดเลย
หืมพี่นี่ปากหวานจริงๆนะคะ พี่รู้ไหม พี่ไม่ใช่แค่สามีที่ดีนะแต่พี่ยังเป็นแบบอย่างของพ่อที่ดีด้วย
เออไม่ อาทิตย์หน้าเนี่ย พี่ว่าจะชวนแม่กับพ่อมายมาเที่ยวอ่ะ เดี๋ยวพี่จองตั๋วเครื่องบินแล้วก็ที่พักให้
หืม พี่นี่ สุดยอดไปเลยนะคะ มายไม่แปลกใจเลยที่แม่มายเนี่ยเขาชอบชมว่าลูกเขยของเขาเนี่ยดียิ่งกว่าลูกสาวแท้ๆซะอีก
พี่ว่านะ แม่ของไม้เนี่ยคงหลงพี่เข้าให้แล้วแหละ <laughs>
ไม่น่าล่ะตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตแกถึงดีขึ้นและราบรื่นขนาดเนี้ยโหแกนี่แม่งก็เอาใจเมียเก่งเหมือนกันนะเนี่ย แต่เรื่องแบบเนี้ยแม่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ะไอความคิดชายเป็นใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เรื่องแล้วว่ะ
พี่ภรรยาเนี่ยคือคนที่เขาทำเพื่อลูกเพื่อเราทางนั้นครับ ถ้าพี่จะเอาเงินไปใช้ทำอะไรเนี่ยผมแนะนำให้พี่เอาไปให้ภรรยาดีกว่าครับเพราะว่าภรรยาเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่กับเราจนแก่เฒ่าไม่ว่าตอนที่เรามีความสุขหรือตอนที่เรามีความทุกข์ครับพี่ลองกลับไปทำดูนะครับยิ่งพี่ดูแลเอาใจใส่เขามากแค่ไหนนะครับเขาก็จะยิ่งรักเรามากแค่นั้นครับเอาใจภรรยาดีๆเนี่ย ยังไงพี่ก็เจริญครับ จริงไหมครับทุกคนยังไงคนที่มีภรรยาแล้วเนี่ยลองเอากลับไปทำดูนะครับแล้วมาคอมเมนต์บอกหน่อยว่าชีวิตดีขึ้นไหมครับ
พี่เข้าใจแล้วเจมส์
พี่ลองดูนะครับเชื่อผมยังไงก็เจริญ สามีที่เชื่อฟังภรรยา คือคนที่เข้าใจคำว่าครอบครัวดีที่สุด